สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนาจะประกาศผลทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ เวลาประมาณสองทุ่มครึ่ง ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของรอบที่แล้ว รอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้วผลหกตัวนะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ ห้า กับ สาม สอง นะครับ อาจจะให้เป็นระบบแบบสี่ตัวนะครับ แอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่สองกับสี่นะครับ เข้าเด่นรูดวิ่งสองนะครับ แต่ในตารางสิบแปดประตูไม่มีสาม สองนะครับ ขออภัยนะครับ เข้าเฉพาะเด่นรูดวิ่ง เดี๋ยวเรามาดูแนวทาง ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด นะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยลาวพัฒนา ชุด สิบแปด ประตูนะครับ ก็จะมี หลักห้านะครับ ก็จะมี ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง อาจจะตัดให้หลักละหกตัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลักหก หลักหกก็จะมี หกสอง หกสาม หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง นะครับ ไปจะเป็นหลักเจ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ท่านผู้ชมท่านใดจะนำไปใช้ก็นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับ ทำให้ตัวเองลำบาก แนวทางหวยลาวพัฒนาชุดสิบแปดประตูก็จะมีอยู่สามหลักนะครับหลักละหกตัวก็จะมีหลักห้าหลักหกหลักเจ็ด ไปเราไปดูเด่นรูดวิ่งนะครับเด่นรูดวิ่ง ตามสถิติและกำลังวันนะครับแอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่หก กับเก้านะครับหลักหกกับหลักเก้า หลักหกก็จะมีหกสอง หกสาม หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งนะครับ หลักเก้าก็จะมีห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้า แนวทางหวยลาวพัฒนานี้ที่นำมาแบ่งปันท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามแอดให้ฟรีนะครับ เลือกนำไปใช้นะครับไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด ต่อไปก็จะเป็นชุดสามตัว ชุดสามตัวแอดจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับเป็นสี่ชุดเด่น สามตัวก็จะมี ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่แอดลงให้นะครับ ชุดสามตัวก็จะมี เก้าหกศูนย์ สามหกสอง เก้าหกเก้า หกหกแปด นะครับจะเป็นสี่ชุดเด่นครับที่ตัดให้ นะครับสี่ชุดเด่น ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัล และขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ